ดีแม็กแคปยกสูงคันนี้ราคาแค่แสนกว่าบาทนะครับหล่อมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันไป เห็นไหม มีแม็กนะครับหล่อๆเลยนะบันไดข้างเดิมยังอยู่ครบนะ ฟังเสียงหน่อยครับเสียงเดิมสนิทนะแบบนี้ อ่าล้อแม็กเห็นไหมครับ แท็สซีเป็นไงบ้างแท็สซีดำสนิทไม่มีสนิมแน่นอนครับไม่ต้องห่วง อ่าเห็นไหมกันชงกันชนมีนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับรถคันนี้สีบางมากๆเห็นไหมครับฟังเสียง อ่า มาดูพื้นกระบะหน่อยมีรอยบรรทุกอะไรไหมนะครับมีรอยลากเหล็กขนอิฐขนทรายมาหรือเปล่าไม่มีนะครับ กระดุมจุดนี้ต้องอยู่นะเห็นไหมครับลองดูนะสองข้างนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนครับถ้ากระดุมจุดนี้อยู่ไม่ต้องห่วงเลย อ่าเห็นไหมครับรอบคัน หล่อมากๆนะครับเป็นตัวยกสูงจากโรงงานด้วย บันไดเดิมยังอยู่ครับอยู่ครบหมด เห็นไหม แม็กก็หล่อนะครับ อ่า ดูครับชัสซีด้านหน้าเห็นไหมดำสนิทนะครับโชคเชิกไม่มีสนิมนะครับซุ้มล้อ เห็นไหมกระจังหน้าเป็นไง สวยปิ๊งนะครับคันนี้กระโปรงหน้า สีได้เดิมจริงๆนะครับคันนี้บอกเลย อ่า ขอบหลังคามีผุมีอะไรไหมผุจุดนี้น้ำจะเข้าได้นะครับ สวยปิ๊งนะครับเห็นไหมหลังคาดูภายในกันบ้างภายในคันนี้เดิมสนิทนะครับดูวิทยุวิทยุเดิมหมด เบาะผ้าเดิมกำมะหยี่โรงงานนะครับ คอนโซลกลางวิทยุเดิมแอร์เย็นไม่ต้องห่วงครับคอนโซลเห็นไหม ใต้พรมสะอาด รถสวยมากๆนะครับคันนี้ภายในแผงประตูเป็นไงมีแตกหักไหมแผงประตูสวยนะครับถึงรถปีเก่าแต่ภายในยังสวยมากๆนะครับคันนี้แคบหลังเป็นไงบ้าง ไหมหลังคาอ่านะครับหลังคาก็สะอาดนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับคันนี้สวยจริงๆ อ่าต่อไปเรามาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับโครงสร้างมาดูเม็ดอาร์คพวกเม็ดอาร์คขอบหน้าต่างและพวกนี้นะครับซอกต่างๆเห็นไหม เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับซอกเป็นสันเป็นคม อ่าเห็นไหมครับครบหมดมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบเห็นไหมครับ อ่า ซอกต่างๆมีสนิมมีอะไรไหมมีร่องรอยทำสีหรือเปล่าสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานตรงนี้ต้องอยู่นะครับ มันแสดงว่ารถไม่เคยทำสีนะครับ อ่าต่อไปเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างครับเปิดห้องเครื่องมาจุดแรกเราต้องดูเพจก่อนนะครับเพจรุ่นนี้ต้องเป็นหมุดสีดำนะครับอ่าเห็นไหมร่องรอยแบบนี้แปลว่าเดิมสนิทเลยนะครับ อ่าเห็นไหมร่องรอยนี่คือตัวนี้นะครับมันเสียดสีมาเป็นเวลาสิบ สิบปีนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่าเห็นไหมห้องเครื่องถือว่าสะอาดมากๆนะครับถ้าเทียบกับอายุของรถนะดูที่ผมชี้นะครับ อ่า เห็นไหมเบรก เอ บี เอส นะมีปั๊ม เอ บี เอส คานข้างเป็นไงเห็นไหม สวยปิ๊งครับรถไม่มีชนหนักแน่นอนน็อตฝากระโปรงมีถอดหรือเปล่าไม่เคยถอดนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ไหมเห็นไหมครับอยู่ครบหมด เห็นไหมครับ สวยมากๆนะครับคันนี้บอกให้เดิมสนิท เรามาดูเครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่อง common rail แล้วด้วยนะครับ ตัวนี้ หม้อน้ำเป็นตัวอลูมิเนียมอย่างหนาแล้วนะครับ ถ้าตัวเดิมเนี่ยมันชอบแตกนะครับ เขาเลยไปเปลี่ยนอย่างหนาเราใช้ยาวๆเลย เห็นไหมเครื่องแห้งๆแบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหมเรามาดูรอบเครื่องกัน อ่า จุดนี้ก็ไม่มีเยิ้มนะครับ ชอบเยิ้มจุดนี้นะครับ D-Max ตัวเนี้ย เห็นไหม รถสวยมากๆนะครับ เครื่องยนต์ดีมากๆ ขับดีจริงๆนะครับ ผม test มาแล้วคันนี้ เรามาย้ำรายละเอียดคันนี้กันอีกทีนะครับ รถนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่อง สามจุดศูนย์ Common Rail นะครับ เป็นตัวยกสูงจากโรงงานคันนี้ครับ ขายอยู่แค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้น ใครสนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ